สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ ทั้งนี้นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประชุมณห้องประชุมอาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และภายหลังการประชุมนายสิบบวรแก้วงามรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงผลการประชุมในประเด็นต่างๆโดยกล่าวว่าที่ประชุมเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงแจ้งการมรณภาพของพระสงฆ์ที่ประชุมรับทราบแนวทางการขออนุมัติรับเงินอุดหนุนวัดที่รับเผาศพผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยวัดในเขตกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสิบสี่ วัดได้รับอนุมัติแล้ว ขณะที่วาระนอกระเบียบให้มหาเถรสมาคมได้พิจารณาเป็นการวางมาตรการป้องกันการเกิดเหตุภิกษุมีอาจาระไม่เหมาะสมที่ประชุมรับทราบกำหนดวันสอบธรรมสนามหลวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุมัติการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมและเห็นชอบการขอเปลี่ยนแปลงชื่อวัดหนึ่งวัดในการประชุม ขณะที่วันนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามว่ามหาเถรสมาคมได้มีการพิจารณากรณีการเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ของพระสงฆ์สองรูปซึ่งเป็นข่าวอยู่หรือไม่ซึ่งนายสิบบวรชี้แจงต่อสื่อว่ามหาเถรสมาคมไม่ได้หยิบยกมาในการประชุมท่านมองว่าได้ดำเนินการไปแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องของเจ้าคณะผู้ปกครอง หากเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างกับพุทธศาสนาจึงค่อยหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ด้วยความเคารพครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งครับในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ยังเป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์คือ Zoom Meeting นะครับ โดยใช้ห้องประชุมของอาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เป็นสถานที่ประชุม นะครับ ในการประชุมวันนี้นะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับการปกครองสงฆ์ที่ จะนำเรียนต่อ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เอ่อเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของพระสังฆาธิการมรณภาพ นะครับ เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากสำนักงาน คณะธรรมยุต โดยสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้ปฏิบัติหน้าที่โทษนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ท่านได้รับแจ้งจาก พระราชวัชราภรณ์เจ้าคณะภาคหนึ่ง สองและสาม ซึ่งรายงานแจ้งว่า พระราชศีลโสพล อายุ แปดสิบสี่ พรรษา หกสิบสี่ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสมนัสวิหาร แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรค เลือดออกในกระเพาะอาหารเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดโสมนัส วิหาร แขวงโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ก็เรื่องของพระเถระผู้ใหญ่มรณภาพไปนะครับ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเสนอแต่งตั้ง ผู้ช่วยเจ้าวาด พระรามหลวงนะครับ ก็ยังอยู่ในการปกครองสงฆ์ ฝ่ายธรรมยุต เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากพระเทพเจติยาจารย์ เจ้าคณะภาคสี่และห้าธรรมยุตนะครับ ซึ่งท่านได้เสนอแต่งตั้งพระครู วชิระวรธรรม อายุ สี่สิบสาม พรรษา ยี่สิบสาม วัดนาควัชรโสพล พระรามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาด วัดนาควัชรโสพล ในฝ่ายการปกครอง เป็นเรื่องของการรายงานมรณภาพเช่นกันนะครับ เป็น พระผู้ใหญ่ในเขตการปกครองคณะสงฆ์หนใต้นะครับ ก็ได้รับการรายงานจากเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดว่า พระปัญญาวุฒิธรรมคณี อายุ แปดสิบห้า พรรษา หกสิบสาม เจ้าวาดวัดแก้วโคระวาราม พระรามหลวง จังหวัดกระบี่ ได้ถึงมรณภาพลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยโรคชรา ณ กุฏิเจ้าวาด ภายในวัดแก้วโคระวาราโกระวาราราม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ อีกเรื่องนะครับ เป็นเรื่องของการ ให้การช่วยเหลือวัดที่ เผาศพโควิดฟรีนะครับ ขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ เราได้รวบรวมข้อมูล วัดที่ได้ให้การสงเคราะห์ แก่ ในการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้จริงๆแล้ว เราได้รวบรวมข้อมูลทั้งสองส่วน ทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานคร และก็ในส่วนของภูมิภาค แต่ในขณะนี้เราได้เสนอ เพื่อ ขออนุมัติหรือขอรับเงินอุดหนุนนะครับ ให้กับวัดในกรุงเทพมหานครเป็นเบื้องแรกก่อน และต่อจากนั้นก็จะดำเนินการต่อไปในวัดที่อยู่ในส่วนภูมิภาคขณะนี้ได้ดำเนินการเสร็จแล้ว เพียงแต่รอ เสนอนะครับ และก็ขออนุมัติต่อไป ในส่วนของวัดในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้รวบรวมข้อมูลและตรวจสอบเอกสารหลักฐานของวัด ที่มีความประสงค์เบิกค่าใช้จ่าย ในการดำเนินการฌาปนกิจ ศพผู้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเป็นกรณีศพที่วัดดำเนินการโดยไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายในการฌาปนกิจศพแต่ใดๆ โดยมี รวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ วัด เฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับ คิดเป็นศพ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ศพ วงเงินที่ได้รับการอนุมัติในการที่จะดูแลวัดเหล่านี้นะครับ เป็นวงเงิน เจ็ดล้านสองแสนสามพัน บาท แล้วก็ทางสำนักงาน เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชก็ได้กราบทูล สมเด็จพระสังฆราช ท่านได้โปรด พิจารณาอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วเงินก้อนนี้เป็นเงินที่มาจากไหนอย่างไร เงินก้อนนี้เป็นเงินจำนวน แปดสิบแปดล้านแปดแสน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จ พระราชินี นะครับ ได้ประทาน ผ่านสมเด็จพระสังฆราชเพื่อช่วยเหลือวัดทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราได้ทยอย อนุมัติและก็ทยอยเบิกไป เป็นลำดับลำดับไปนะครับ โดย วงเงินที่ ช่วยดูแลวัดเนื่องจากว่า จำนวนวัดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ศพผู้เสียชีวิตก็ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เราเห็นว่าเพื่อให้การช่วยเหลือแม้จะไม่มากมาย แต่ว่าได้กระจายออกไปอย่างทั่วถึงนะครับ ก็สนับสนุนไปศพละ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของค่าน้ำมัน เป็นเรื่องของการดูแลสัปเหร่อและเป็นเรื่องของการ บำรุง เมรุเผาศพด้วย นะครับ ข้อข้อนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เรื่องนอกระเบียบวาระการประชุมนะครับ ก็เรื่องพระภิกษุมีอาจาระไม่เหมาะสม ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ตามที่ได้ปรากฏเป็นข่าวเผยแพร่อย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า เจ้าวาดวัดดังจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งวงปาร์ตี้หน้าพระประธาน เป็นการสังสรรค์อย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน โดยบริโภคหมูกระทะและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมดำเนินคดี กรณีดังกล่าวได้กระทำ โดยพระ ภิกษุดังกล่าวได้กระทำความผิดกว่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศสองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเอ็ด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เห็นว่าพระภิกษุกลุ่มดังกล่าว ประพฤติตนไม่เหมาะสม ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ฝ่าฝืนและขัดต่อกฎระเบียบคำสั่ง ประกาศมติมหาเถรสมาคม ไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาและความเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาและคณะสงฆ์โดยรวม จึงได้วางมาตรการป้องกันไม่ให้เหตุดังกล่าว หรือเหตุการณ์ที่มีลักษณะเดียวกัน หรือเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เกิดขึ้น ใน อนาคตต่อไปนะครับ ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จึงได้เสนอมหาเถรสมาคมได้โปรดพิจารณา มหาเถรสมาคมได้พิจารณาแล้ว มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แจ้งเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์กวดขันสอดส่อง ดูแลพระภิกษุสามเณรในปกครองให้ประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด มีจริยวัตรที่ดีงามเป็นที่ตั้งแห่งความ เลื่อมใสศรัทธาของประชาชน หากพบว่า มีพระภิกษุสามเณรประพฤติปฏิบัติไม่เอื้อต่อพระธรรมวินัย และฝ่าฝืนหรือขัดต่อกฎระเบียบคำสั่งประกาศมติมหาเถรสมาคม ต้องรีบพิจารณาโทษอย่าง ฉับไวและจริงจัง ก็นำเรียนว่าเรื่องนี้นะครับทางคณะสงฆ์ก็ได้ดำเนินการไปแล้ว และก็พระภิกษุที่เป็น ประเด็นอยู่ในข่าว ก็ได้ลาสิกขาไปหมดแล้วนะครับ และก็รับโทษตาม ที่ได้กระทำต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่าไม่ดำเนินการนะครับ ก็จะกลายเป็น ปัญหาในโอกาสต่อไปกอบกับพระทั้งทั้งเจ็ดรูปในหนึ่งใน สี่รูปในเจ็ดรูปเนี่ย เป็นเจ้าวาดวัดด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง จึงได้นำเรื่องนี้ มาวางแนวป้องกันนะครับ เพื่อให้ โดยให้มหาเถรสมา มหาเถรสมาคมเนี่ย ได้มีมตินะครับ เพื่อป้องกันเรื่องนี้ ถ้าเกิดขึ้นก็จะ ให้ดำเนินการอย่างเฉียบพลัน นะครับเอ่อเรื่องที่ปรากฏอยู่ในระเบียบวาระนะครับ เรื่องการปกครองสงฆ์เรื่องการแต่งตั้งพระครูศรีวรกิจจารักษ์ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี เอ่อเรื่องนี้กลับเรียนนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยได้รับรายงานจากเจ้าคณะภาคสองนะครับ ท่านได้เสนอแต่งตั้งพระครูศรีวรกิจจารักษ์ อายุห้าสิบสองพรรษาสามสิบเอ็ด วัดพระพุทธบาทตำบล ขุนโขน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระพุทธบาท และเจ้าคณะอำเภอมวกเหล็ก ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีนะครับ อีกเรื่องนะครับ เป็นเรื่องเสนอแต่งตั้งพระครูสิทธิกิจจาธรให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เรื่องนี้ก็ได้รับรายงานจากเจ้าคณะภาคสองนะครับ ได้เสนอแต่งตั้ง พระครูสุทธิกิจจาธร อายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา สามสิบหก วัดอ่างทอง ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดอ่างทอง และเจ้าคณะอำเภอแสวงหา ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง อีกเรื่องนะครับ เสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพระบรมธาตุชัยยา พระอารามหลวง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากพระพรหมมัจจริยาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้นะครับ ว่าพระธรรมวิมลโมลี เจ้าคณะภาคสิบหก ได้เสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพระบรมธาตุชัยยา พระอารามหลวง คือพระมหาสุพัฒน์ สุรวังโส อายุ ห้าสิบเอ็ด พรรษา สามสิบเอ็ด วัดพระบรมธาตุชัยยา ตำบลเวียง อำเภอชัยยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพระบรมธาตุชัยยา พระอารามหลวง ชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ในหน้าที่ฝ่ายการศาสนศึกษา การศึกษาเรื่องศาสนศึกษานะครับ และก็การศึกษาสงเคราะห์ เรื่องของการกำหนดวันสอบธรรมสนามหลวงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ แม่กองธรรมสนามหลวง แจ้งว่า สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ได้พิจารณากำหนดให้นักเรียน นักธรรมและธรรมศึกษา เข้าสอบวัดความรู้ การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรม ตามหลักสูตรของคณะสงฆ์พร้อมกันทั่วราชอาณาจักรดังนี้ นักธรรมชั้นตรีกำหนดสอบในวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักธรรมชั้นโท และเอก กำหนดสอบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธรรมศึกษาทุกชั้นกำหนดสอบในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ปัญหาการสอบนักธรรมทุกชั้น คงสอบแบบ อัตนัยทุกวิชา ส่วนธรรมศึกษาทุกชั้นยังคงสอบแบบปรนัยทุกวิชา ยกเว้นวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม คงสอบแบบอัตนัยอย่างเดิม นี่คือเรื่องของการ กำหนดวันสอบธรรมสนามหลวงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อไปเรื่องขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงรายแห่งที่ สิบเจ็ด พระเทพเวทีเจ้าคณะภาคหก แจ้งขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงรายแห่งที่ สิบเจ็ด ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดดอนมูล ตำบลหนองแรด อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย โดยมีพระมหา ทรงธรรมยาน เจ้าวาดวัดดอนมูลเป็นเจ้าสำนัก ขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่ แปดสิบเอ็ด เรื่องนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับ แจ้งขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์ แห่งที่ แปดสิบเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดโคกเหล็ก ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีพระครูปริยัติ ธรรมวิบูลย์ เจ้าวาดวัดโคกเหล็กเป็นเจ้าสำนัก ต่อไปเป็นเรื่องขอความเห็นชอบในการเปลี่ยนแปลง ชื่อวัดบ้านใหม่เป็นวัด ทองใหม่จังหวัดน่าน เรื่องนี้ได้รับการเสนอจากพระเทพเวทีเจ้าคณะภาคหก เสนอรายงานขอเปลี่ยนแปลงชื่อวัดบ้านใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านใหม่หมู่ที่แปด ตำบลซ่าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เป็นวัดทองใหม่ เพื่อ เกิดความหมายที่ดีและเป็นสิริมงคลแก่วัด และชื่อที่ประชาชนเรียกขานมาเป็นระยะเวลายาวนานต่อพี่น้องสื่อมวลชน เอ่อไม่ทราบมีอะไรที่จะสอบถามไหมครับ
ประเด็นสองพระมหาครับได้ได้คุย
เอ่อประเด็นสองพระมหาทางกรรมการมหาเถรสมาคมไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยนะครับ เอ่อข้อจากการ สอบถามเบื้องต้นนะครับ เพราะท่าน ท่านมองว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆได้ดำเนินการไปแล้วได้ทางสำนักงานพุทธแห่งชาติก็ได้มีหนังสือประสานงานไปยังเจ้าคณะผู้ปกครองแล้วและเจ้าคณะผู้ปกครองก็ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ โดยเฉพาะยิ่งเจ้าวาดวัดนะครับ ของพระทั้งสองรูปก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการแล้วนะครับ จึงเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของทาง เจ้าคณะผู้ปกครองนะครับจึงไม่ได้นำเรื่องนี้ขึ้นเข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมครับ
ส่วน
ครับเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เจ้าคณะผู้ปกครอง นะครับ ท่านทราบดีว่าแนวทางที่จะเผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่ถูกต้องนั้นควรจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น สงฆ์ในแต่ละวัด ในแต่ละสังกัด ที่อยู่ในเขตปกครองของเจ้าวาดวัดก็ดีเจ้าคณะ เขตเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ รวมถึงเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย เอ่อเรื่องเหล่านี้ทางฝ่ายปกครองสงฆ์หรือทางเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์เนี่ย ก็ได้ อบรมนะครับและก็ถวายความรู้หรือให้ความรู้ในเรื่องนี้อยู่เนืองๆอยู่แล้วครับว่าการใดที่ ที่กระทำได้กระทำได้และไม่เกิดความสูญเสียเสียหายการใดที่ เว้นการกระทำนะครับก็เป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะปกครองที่ท่านดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ในส่วนสำนักงานผู้แห่งชาติเราก็ได้มีการประสานงานกับเจ้าคณะปกครองในเรื่องนี้ให้ท่านดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ไปแล้วเพราะเนื่องจากว่าเราเองไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงหรือละเมิดอำนาจของท่านได้นะครับแต่เพียงเป็นการประสานเพื่อให้เรื่องที่มันเป็นประเด็นอยู่นะครับก็ดำเนินการให้ถูกต้องและก็ไม่เป็นที่ กรหานินทากันหรือไม่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ เออนำเรียนอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ย ทาง กรรมการมหาเถรสมาคมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของเจ้าวาดวัดอยู่แล้ว นะครับเพราะถ้าทุกเรื่องขึ้นสู่มสหมดนะครับก็แปลว่า เจ้าคณะผู้ปกครองที่มีอยู่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปก้าวล่วงอำนาจท่านอีก <laughs> เดี๋ยวท่านก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตาม เจ้าคณะผู้ปกครองตั้งแต่เจ้าวาดเจ้าคณะแฝงเจ้าคณะเขตเจ้าคณะ จังหวัดหรือ เจ้าคณะกทมนะครับให้ท่านทำหน้าที่ตามลำดับชั้นของท่านตามอำนาจหน้าที่ของท่านก่อนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ภาพบางภาพมันอาจจะออกไปนะครับว่า มันเกิดความเสียหายในภาพกว้าง ของ พุทธศาสนาตรงนี้ก็ค่อยๆมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องภายในของคณะสงฆ์และโดยเฉพาะยิ่งต้องนำเรียนว่าพระคุณเจ้าสองรูปเนี่ยนะครับท่านก็เป็นพระลูกวัดทั่วไปนี่แหละนะครับท่านไม่ได้มีตำแหน่งทางการปกครองที่จะต้อง พิจารณาในหลายชั้นในหลายขั้นตอน ท่านก็อยู่ภายใต้ การดูแลของเจ้าวาดอยู่แล้วและก็ล่าสุดก็ทราบว่า ทางเจ้าวาดท่านก็ได้ นิมนต์ทั้งสองรูปมาให้สติแล้วมาว่ากล่าวตักเตือน ตามอำนาจหน้าที่ของท่านแล้วนะครับ